สีดาเข้ามา
โอ้ยเหมือนผีออกมาจากต้นไม้เลยอะ
ซายายา
มาสเตอร์ลีเดียมีไอเดียมาว่าเฮ้ยเราอยากแบบเล่นความ plot twist ตอนจบว่าสุดท้ายแล้วเกิดมาแล้วเป็นเพศอะไรก็ได้ หนูก็เลยต้องเล่นคู่เป็นเหมือนยูริเป็นคู่รักกับพี่สีดาค่ะ
เขาอาจจะเห็นความหล่อเท่ในตัวหนู
เดี๋ยวก่อน สีดารา
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เออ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 ชีเสิร์ฟ
ผู้ชายจูบกันนึกว่ามาดูซีรีส์วาย
นิทานการเดินทางข้ามภพตามหากลิ่นหอมจากความรักในภพที่แล้วจนมาในภพปัจจุบัน
นิทานอีกละ คือไม่อยู่กับโลกความจริงกันเลย เอากระเทยปากกันไฮไลท์กว่า